นี่คือร้านบุฟเฟ่แกงใต้ที่เราสามารถตักเองได้ไม่อั้นในราคาเพียง79บาทร้านตักข้าวตักแกงเมนูเขาหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วกระดูกหมูคั่วกลิ้งแกงไตปลาปลาดุกกรอบผัดพริกขิงของทอดและของกินเล่นอีกมากมายขนมจีนก็มีแถมเขายังมีเมนูพิเศษก๋วยเตี๋ยวต้มยำขาหมูและข้าวมันไก่บวกน้ำพริกฟรี อันนี้ถ้าผมมากินต้องทำยังไงบ้างครับ
ท่านละ 79 บาท ไม่รวมน้ำนะคะ ก็จะมีเมนูอาหารประมาณ 20 กว่าอย่าง น้ำพริกผักสดก็อยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วก็จะมีเมนูพิเศษรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อย่างวันนี้เมนูพิเศษก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมู บางวันก็จะเป็นข้าวขาหมู แล้วก็มีข้าวมันไก่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยเหมือนกันค่ะ หยิบจานตักข้าวแล้วก็ตักเองได้เลยค่ะของเรา
อ๋อตักเองได้เลยพวกนี้
ใช่ของเราเป็นแบบบริการตัวเอง ตักเองได้ทุกอย่าง
หมูยอเอาสักกี่ชิ้นดี
เหมือ3ชิ้น โหเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไงอันนี้ปะของโปรด
อุ้ยนี่ อ้าวเนี่ย signature เวลาไปกินแกงใต้นี่ต้องกินตลอดเลย
แล้วดูดิความข้นๆนะ
ไป น่ากินจัดเลยข้นๆเลยนะของโปรดเหมือนกัน
พริกแกงปลาดุกกรอบ
กลืนน้ำลายเลยแค่ตักก็กลืนน้ำลายแล้ว
โห ดูสิ
ตักมาโห เหลืออีกอย่างหนึ่งเห็นแวบๆคั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งเหรอ
มีคั่วกลิ้งหมู
พลาดไม่ได้เลยอาหารใต้
พริกแกงใต้
พริกแกงใต้
โอ้ น่ากินจัดเลยดูดิเต็มแล้ว
นี
อ่ะไหนๆพื้นที่ว่างแล้วโปะไข่เจียวไปเลย
่ คือตอนนี้ไม่เห็นข้าวเลย
<laughs> โอเค
ไม่เห็นข้าวแล้ว
แต่ละเมนูโคตรน่ากินโดยเฉพาะเมนูที่เป็นแกงใต้นะคือร้านนี้เป็นข้าวแกงบุฟเฟ่แกงใต้ปกติเราไม่เคยเห็นนะบุฟเฟ่ข้าวแกงใต้แต่เนี้ยดูดิเมนูที่ตักมาก็คือแบบเป็นเมนูของโปรดทั้งนั้นเลยแกงคั่วกระดูกหมูคั่วกลิ้งแกงไตปลาอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญเนี่ยผม present มากเลยคือผมเป็นคนชอบกินข้าวแกงใช่ป่ะแล้วร้านไหนที่เป็นแกงใต้เขาจะมีอันเนี้ยอันนี้คือผักดองเว้ยเขาจะใช้พวกมะละกอแครอทเอามาดองกับน้ำกระเทียมดองเว้ยทุกคน คือนานๆที่จะเห็นนะบอกเลยเนี้ยทีเด็ดกินแล้วมันจะแบบกรอบๆมาเราซัดก่อนเลยแกงคั่วกระดูกหมูอันดับหนึ่งของทางร้านร้านบอกขายดีมากถ้าไปกินแกงใต้ปกตินะเขาจะตักมาประมาณ 3-4 ชิ้นในราคาประมาณ 60-70 แต่อันเนี้ย79กินได้ไม่อั้น กระดูกคือร่อนเนื้อคือร่อน โอ้โหผมบอกเลยรสชาติที่นี่จัดจ้านมากแต่ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้จัดจ้านเท่าแกงใต้ที่เขาขายมาตามปกติคือแกงใต้ปกติมันจะมีความแบบเผ็ดร้อนมากกว่านี้เยอะเลยแต่เนี้ยผมรู้สึกว่าเขาปรับรสชาติให้คนทั่วไปกินได้ไปกินแกงใต้ปกติอ่ะโคตรเผ็ดเลยแต่ร้านเนี้ยผมถือว่าโอเคนะมันมีความเผ็ดอยู่เลเวลความเผ็ดถ้าแกงใต้ปกติผมจะให้ประมาณ12แต่ร้านนี้จะอยู่ประมาณ8-9ถือว่าโอเคเลยแกงคั่วกระดูกหมูดีดีมากมันหอมแล้วมันเข้มข้นพริกอ่ะ ใครมาที่นี่เจอเมนูนี้นะต้องตักนี่ดีกว่านี่คือคั่วกลิ้งลองชิมดูร้านนี้พริกแกงใต้น่าจะอร่อยน่าจะเด็ด โอ้คั่วกลิ้งอันนี้หอมมากเลยอ่ะมันมีความหอมแล้วก็มีความเผ็ดนัวๆเค็มนิดๆไม่ได้เค็มโดดมากปกติผมไปเจอร้านข้าวแกงอื่นๆนะชอบทำคั่วกลิ้งเค็มร้านนี้คั่วกลิ้งไม่เค็มมีความเผ็ดและมีความหอมอุ้ยคั่วกลิ้งดีคั่วกลิ้งดี คั่วกลิ้งดีตามด้วยหมูยอ นี่ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะบุฟเฟ่ต์ข้าวแกงมีหมูยอ นี่คือปลาดุกทอดกรอบผัดพริกขิง ขิงเป็นเส้นๆเลยโอ้นี่ โอ้โหเขาปรุงรสชาติปลาดุกได้เข้มข้นมากมีความหวานมีความเค็มแล้วก็หอมเผ็ดนิดๆคือผมบอกเลยผมเป็นสายปลาดุกผมเคยกินเมนูปลาดุก1เดือนเต็มๆไม่เคยเปลี่ยนเมนูจนเกาจะขึ้นอ่ะกรดยูริกมันสูงอ่ะคิดดูแล้วกันปลาดุกร้านนี้ดีผ่านเลยผ่านแบบ3ผ่านเลยใครมากินต้องตักพอรสชาติผมรู้สึกว่าโอเคนะปลาดุกอาจจะไม่ได้กรอบเพราะมันแช่อยู่ในพริกแกงแต่รสชาติโคตรดีรสชาติอร่อยมากปลาดุกถือว่าผ่านเลยมีแต่เมนูอร่อยๆทั้งนั้นเลยจริงๆอยากกินให้ครบเลยนะแต่ไม่ไหวเยอะเกินมีเป็น20กว่าอย่างอ่ะนี่ดีกว่าแกงไตปลาเป็นหน่อไม้เน้นๆแล้วก็เป็นปลาไม่แน่ใจเขาใช้ปลาเลยนะปลาทูหรือเปล่าต้องลองชิมดู โอ้โหอันนี้ถึงมากแนะนำให้ราดข้าวอย่าซดแบบผมอันนี้ถึงจริงถึงใต้เลยมันลงไปภาคใต้เลยคือมีความเผ็ดนำแล้วก็เค็มนิดๆร้านนี้ดีอย่างหนึ่งเขาปรุงรสชาติไม่เค็มเว้ยไม่เค็มแบบไม่เค็มไม่เค็มมากอ่ะมีความเค็มอ่อนๆแต่เผ็ดนำอ่ะใช่อุ้ยแกงไตปลาดีมากอันนี้คนชอบกินเผ็ดแนะนำคนชอบกินเผ็ดแนะนำเลยอันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดแบบเผ็ดเลยอันนี้คือถึง โอ้ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้วเบรกความเผ็ดด้วยนี่ไข่พะโล้หน่อยไข่พะโล้นี่ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะเป็นไข่พะโล้แกงใต้ปกติแกงใต้นะจะมีไข่พะโล้อยู่ด้วยตลอด โอ้ดีเลยมีความหวานๆไม่เค็มมากครบตามสูตรของพะโล้แบบคนชอบกินหวานๆน่าจะชอบผมว่าดีนะเพราะว่าทุกอย่างของแกงใต้มันมักจะเผ็ด แต่ไข่พะโล้เนี่ยมันตัวเบรกความเผ็ดดูไข่กันหน่อยสิข้างในเป็นยังไงแบบเรียวๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนื้อไข่แน่นๆนะไข่ฟองก็ไม่เล็กไม่ใหญ่แต่เราตักได้ไม่อั้น ไข่พะโล้ผมว่าดีน้ำพะโล้ดีหอมหวาน โอ้ดีช่วยได้เยอะเลยนี่ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดผมยกให้โนนหนึ่งสำหรับร้านที่มีนะมันคือแบบผักดองอ่ะ ไป ร้านนี้ดองอร่อยด้วยคือมันจะกรอบๆอ่ะกินแล้วมันจะมี texture กรอบๆเดี๋ยวไปตักเพิ่มอีก อันนี้ดีมาถึงเมนู special ของวันนี้วันนี้ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวกากหมูหรือก๋วยเตี๋ยวแคบหมูอ่ะลองชิมน้ำดูก่อนชิมน้ำซุปดูก่อนมีน้ำซุปให้ซดนะ รสชาติไม่ได้ปรุงอะไรเยอะจริงๆเขามีให้ปรุงไงเราไม่ได้ปรุงไงเราอยากซดเป็นน้ำซุปเพราะว่าอย่างอื่นมันจัดจ้านแล้วแล้วดูแคบหมูดูกากหมูเขาบอกเขาเจียวเองนะ ดีเหมือนกัน โคตรดีเปลี่ยน feeling อันนี้ผ่านแจ๋วเลยคนนี้สายขนมจีน
สายเส้น
ขนมจีนแบบ
ขนมจีนแกงกะทิแต่ว่าเป็นกะทิแบบภาคกลาง
อ๋อกะทิภาคกลางจะเป็นสีส้มๆ
ใช่จะเป็นสีส้มแต่อันนี้เป็นกะทิใต้ เดี๋ยวลองกินภาคกลางก่อน
อ่ะ โอเควิธีกินขนมจีนไม่ให้เลอะเสื้อใส่เสื้อขาวมากินขนมจีน
เลือกเสื้อสีถูกวันวะ อืมมันจะเป็นอารมณ์แบบเผ็ดหวาน ใช่แต่ดีดีอร่อย
สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง
อืม
เดี๋ยวไปแกงใต้บ้างแกงใต้บ้างแกงใต้นี้มองเผินๆเหมือนในนี่นะแกงเขียวหวานแต่ไม่ใช่นะน้ำพริกแกงใต้เขาจะเป็นแบบน้ำพริกเหลืองอ่ะโอ้ยเน้นเลยว่ะ
อุ้ยหอมคือพริกแกงหอมแล้วหวานมาปลายๆอุ้ยแต่หอมคือแบบพอกินเทียบกันอ่ะมันรู้เลยอุ้ยหอม
อันไหนดีกว่ากันอันไหนดีกว่ากัน
ชอบแกงใต้มากกว่ามันจะมีแบบเหมือนกลิ่นพริกแกงที่มันเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
เออ
เออหุ้ยหอม
โอ้โหคำใหญ่ขึ้นโอ้โหใหญ่ขนาดนั้นยกทั้งหมดเลยก็ได้มาโอ้โหเอาจริงปะเนี่ย
อุ้ย จริงอุ้ยอร่อยมาก
<laughs>
อืม
ลองกินอันนี้ดูผักดองผักดอง
สาบไปตักมาเพิ่มใช่ไหม
ผักดองผักดองดีแบบดีเลย มันจะเป็น
อืม
feel แบบกรอบๆแล้วก็หวานหวาน กินแกงใต้ใช่ไหมมันจะเผ็ด แบบอยู่ดีๆก็เผ็ดปี๊ดขึ้นมาเลยเราเอาเนี้ยตัด มันจะลดความเผ็ดไปได้แบบ
อืม
step หนึ่งเลย
อร่อยเขาเล็งอะไรไว้รู้ไหม
อะไร
นี่
โอ้ยน้ำพริกกะปิ
ใช่
โอ้ยน้ำพริกกะปิดูน่ากินนะ
เป็นน้ำพริกกะปิที่แบบมากอ่ะ
พี่เขาบอกว่าแบบข้นๆใช้พริกแกงใต้ทำมาจากใต้แท้ๆเลย
กะปิใต้เหรอ
กะปิใต้
คือสามารถควักได้อย่างนี้เลยอ่ะ อุ้ย
เฮ้ยจะกินถึงก็ต้องเบรกไว้เลยอะไรจะขนาดนั้น
อืม
ชิมดิชิมดิราดกับหมูยอ
อร่อยมาก เฮ้ย พูดจริง
ราดกับหมูยออย่างนี้เลย
อยากซื้อน้ำพริกกะปิกลับบ้านเลยอ่ะ พูดจริง
โอ้ ยมิติมันดีมากเลยอ่ะมันมีความหอมมันมีความหวานมานิดๆแล้วก็เผ็ดแล้วก็เค็มรสชาติครบรสแต่มันมีเครื่องอะไรบางอย่างที่มันทำให้มันหอมอ่ะ
โอ้ หอมพริกหอมกระเทียม
หอมกะปิ
หอมกะปิ
อันนี้คือทีเด็ดเลยโอ้อันนี้ดีอุ้ยนี่เธอน้ำพริกกะปิต้องคู่กับไข่เจียวป่ะคล้ายๆชะอมอะไรอย่างเงี้ยป่ะถ้าสังเกตเหงื่อผมนี่ไหลย้อยนะนี่
อืม
อันนี้มันเราราดบนไข่เจียวเลย
อืม
โหน้ำพริกกะปิตัวจบบอกเลยตัวจบ และสำหรับใครที่อยากมาลองกินร้านตักข้าวตักแกงบุฟเฟ่ต์ข้าวแกงปักษ์ใต้เนี่ยร้านเขาจะอยู่แถวๆนวมินทร์นวลจันทร์เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้บอกเลยใครสายข้าวแกงปักษ์ใต้ไม่ควรพลาด